ผมเพิ่งหัดวิ่งเนาะ แล้วก็ผมวิ่งมาสัก9 เดือน ผมเคยเจ็บตอนเดือนเมษา แล้วก็หยุดไปเดือนหนึ่ง
โอเคครับ
หาเจ็บหัวเข่า จะมาลองเช็คดูนะครับว่าผมวิ่งยังไง
ได้เลยครับพี่จอม
ผมจะลงประมาณ 10K นะผม
10K
ครับผม ลงมาสักประมาณ3 ครั้งละ ตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าอยากจะให้ วิ่งให้ได้เร็วๆหน่อย
ทีเดียว
อ่า
โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่จอม warm รอได้เลยครับ5 นาที ลงมานิดนึงครับ โอเคครับตรงนี้เลยครับไปด้านหน้านิดนึงครับพี่จอม โอเคครับเดี๋ยว relax กันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยอ่านไปทีละขั้นนะครับ พี่จอมยืน
ครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวก็อธิบายทีละขั้น ค่า economy นะครับพี่จอมคือค่าที่เราใช้พลังงานนะครับ ว่าเขาบอกว่าเราใช้ไปกี่จูลนะครับ ในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวเราไปใน1เมตรนะครับเขาบอกว่าพี่จอมเนี่ยใช้ไป
อือฮึ
2.92 นะครับ ในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวไปในเมตรหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ครับพี่เพราะว่ามันยิ่งเริ่มใช้น้อยลงเรื่อยๆครับ พลังงานที่ใช้น้อยลงเรื่อยๆครับระยะยาวมันยิ่งทนต่อ pressure ได้มากขึ้นเนาะ อันนี้ครับเราอยากให้มันแบบว่าใช้น้อยกว่านี้นิดนึงแต่ตัวนี้อยู่ในเกรด A แล้วพี่
อือฮึ
ใช่ครับ Elastic Extent นะครับ คือสมมุติว่าร่างกายครับส่งแรงมาให้เรา 100%เรานำไปใช้ในการวิ่งในสัดส่วนที่มากหรือน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับร่างกายยิงแรงมา 100 เราเอาไปใช้ในการวิ่งได้ 24.4%ซึ่งถือว่าเกือบจะอยู่ในเกณฑ์ที่มันกู๊ดเลยนะพี่
อ๋อครับ
โอเคอันนี้ค่อนข้างดีครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นหมวดหมู่ของการวิ่งครับ อันนี้เขาบอกว่าพี่จอมเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มีความเป็น quick stepper นะครับ หรือว่าสายรอบขาสูงอยู่นะครับมีความประหยัดพลังงานบ้างอยู่ที่
อือฮึ
10%นะครับ แต่ประเด็นคือที่เขาบอกตรงนี้หลุดมานิดนึงครับ constant glider เนี่ยคือเหมือนเวลาเราวิ่งอะครับเรามีแนวแรงสองแรงเนาะพี่ แนวแรงที่ขึ้นไปด้านบนกับแนวแรงที่ไปด้านหน้าครับเหมือนเวลาเราปาลูกบอลใช่ครับ
อือฮึ อือฮึ
เวลาวิ่งแนวแรงอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าแนวแรงที่มันขึ้นด้านบนกับไปด้านหน้ามันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ในส่วนของ constant glider เนี่ยคือลอยขึ้นไปด้านบนแล้ว แต่ไม่ค่อยพุ่งไปด้านหน้า
อ่า
ใช่ครับ คือลอยแล้วแต่ตัวตก
อือฮึ
อ่าฮะ ในส่วนของหน้านี้นี่
ลอยแล้วตัวตกมันแปลว่าอะไรครับแปลว่า
อย่างนี้ครับ
ขึ้นสูงนี้เหรอครับ
เวลาขึ้นสูงอ่ะใช่ครับ
อ๋อ
เวลาขึ้นสูงเนี่ยตัวไม่ค่อยลอยไปด้านหน้า ตัวลอยไปด้านหน้าน้อย
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ เช่นแบบปึ๊บลอยแป๊บเดียวร่วงละอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่อันนี้คือ constant glider
อ่าฮะ
นะครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับพี่ ส่วนของตรงนี้เนี่ย stride type นะครับ เรามาดูตรงนี้ เครื่อง Motion metric เนี่ยบอกพี่จอมว่านะครับ พี่จอมเนี่ยวิ่งแล้วลงปลายเท้านะครับเวลาวิ่งลงปลายเท้า
อือฮึ ออกมาทางนี้เนาะมาทางนี้อ๋อ
ตำแหน่ง ครับผม ตำแหน่งของเชิงกรานนะครับ มีการม้วนไปด้านหน้านิดนึงนะครับ ม้วนไปด้านหน้าอย่างนี้ครับ เวลาวิ่งมันไม่อยู่ในมุมของ neutral นะครับ ประมาณนี้
Neutral ต้องเป็นยังไงครับ
neutral เนี่ยคือมันจะอยู่แบบปกติประมาณนี้ครับ neutral ใช่ครับ แต่พอแอ่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ของพี่จอมมันจะไปด้านหน้าเยอะเกินใช่ครับ เป็นลักษณะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยแก้ด้วย muscle ได้ครับ เดี๋ยวลองเช็คดูว่าอันไหนที่มันอ่อนหรือว่ามันตึงตัวมากเกินไป ตรงนี้เนี่ยอาจจะกลับมาได้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
cadence นะครับ อย่างที่บอกว่าหมวดหมู่เมื่อกี้เลยรอบขาสูงนะครับ
อือฮึ
อันนี้คือสีเขียวๆเนี่ยครับ คือสิ่งที่ Motion metric เนี่ยแนะนำให้เป็นโดยวัดจากนักวิ่งระดับ Elite นะครับ ที่วิ่งใน pace นี้นะครับ โอเค ค่า cadence นะครับ อยู่ที่วิ่ง 187 ครั้งต่อ 1 นาทีนะครับ
อือฮึ
Contact time นะครับ Contact time เนี่ยเป็นเวลาที่เท้าอะครับสัมผัสพื้นปุ๊บแล้วดีดตัวออกครับผม ตรงนี้ช้าไปนิดนึงครับพี่จอม
อือฮึ
พอ Contact time ที่มันช้าไปนิดนึงอะครับ
อ๋อ
มันส่งผลทำให้แรงที่มันจะเกิดครั้งต่อไปอะครับ มันอาจจะลดน้อยลงได้ ทีนี้เครื่อง Motion metric บอกว่าอยากให้ Contact time นะครับ หรือสัมผัสพื้นเนี่ยเร็วขึ้นมาอีกนิดเดียว นะครับผม ซึ่งตรงนี้เลยไม่เยอะนะครับ forward lean นะครับ องศาตัวในการวิ่งนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยตัวนะครับ มันจะมีการโน้มไปด้านหน้านิดนึงนะครับ
อือฮึ
เครื่อง motion บอกว่าอยากให้โน้มกลับมาอีกนิดนึง อยากให้ตัวตั้งตรงขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณว่าโน้มกลับมาประมาณสัก3องศากำลังดีนะครับ
เมื่อกี้วิ่งก้มหน้ากันไป
ใช่ครับ เครื่อง motion บอกว่าวิ่งก้มหน้าไปนิดนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
overstride นะครับ พอวิ่งไปด้านหน้านิดนึงอะครับ ตามหลักอะครับ พอคานมันอยู่ประมาณนี้ครับ มันเกิดแรงตกในแนวตั้ง เวลาวิ่งอะครับ พอยิ่ง lean เยอะๆอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนกับหน้าตัวเรามันจะทิ่มลงไป
อ่า
ใช่ครับ เขาบอกว่าองศาในการไหลไปด้านหน้าได้ดีที่สุดในการ lean นะครับ
เมื่อกี้อยาก
เครื่อง motion แนะนำประมาณที่3
อืม
overstride นะครับ คือเวลาลงปลายเท้า เอ้ยตาตุ่มอะครับ แล้วไม่เลยหัวเข่านะครับผม
อ๋ออ๋อครับ
ซึ่งตรงนี้ครับ ดีเลยไม่ overstride นะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้นี้วิ่ง cadence ไหวป่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า cadence ไวและ overstride ก็มีครับผม
อ๋อครับ
ใช่
ครับ
ครับ Vertical displacement นะครับ คือการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าในรูปแบบวิถีโค้งที่แบบ
อ๋อ
ใช่ครับ เขาบอกว่าพี่จอมเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนี่ย ต่ำไปนิดนึงครับ
อืม
ตรงนี้เสริมความแข็งแรงพวก lower body นะครับ ในส่วนล่างที่ทำหน้าที่แบบว่า ทำให้ตัวไปด้านหน้าขึ้นนะครับ มันจะดีขึ้น ตรงนี้จะส่งแรงไปได้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรง ดีดตัวส่งแรงไปข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอบขาจะลดลงมาเอง
อ๋อ
เพราะว่ารอบขาที่มันสูงอะครับ มันเกิดการชดเชย เช่น เราถีบตัวไม่ค่อยไป แต่เราอยากวิ่งให้มันไปได้ไกลใช่ไหมครับ เราจะชดเชยด้วยรอบขาที่มันสูงขึ้น
อืม
ประมาณนี้ครับ Braking force โอเคเลยครับ แรงเบรกในระหว่างวิ่ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับผม Vertical force นะครับ แรงกระทำในแนวตั้งนะครับผม อันนี้เนี่ยน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวเสริมพวก lower body เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ แล้ว vertical force คือแรงที่ขึ้นในแนวตั้งครับ มันสำคัญยังไงครับ เวลาเราวิ่งหรือเวลาเราจะกระโดดยกตัวอย่าง เราต้องยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ก่อนย่อเพื่อที่กระโดด ใช่ครับ มันถึงจะผลิตแรงได้ดี แต่ถ้าเรากระโดดแบบขาตรงๆเลยเนี่ย มันไม่ขึ้น ใช่ครับ
หมายถึงว่าตอนวิ่งผมต้องย่อตัวลง
ใช่
เวลา
ไม่ใช่ย่อตัวลงครับหมายถึงเขาบอกว่าให้เพิ่มแรงกระทำในแนวตั้งมากขึ้นหรือพูดตรงๆคือแบบว่าสูงขึ้นนิดนึงนั่นเอง
เวลาลงพื้นอ๋อ อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยสองข้าง
ก็คือถีบไปข้างหน้าให้มากขึ้น
ขึ้นด้านบนให้มากขึ้นแต่ว่าทีเนี้ยครับ
อ๋อครับ
vertical force กับdisplacement ตรงเนี้ยครับ มันใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราแก้ด้วยกลุ่ม muscle จะดีขึ้น
อ่าโอเคโอเค
Lateral force นะครับ วิ่งแล้วมีการตัวส่ายด้วยนะครับพี่จอม
อืม
ตรงนี้เนี่ย
รู้สึกจะใส่เยอะเนี่ยเทียบกับ
ใส่เยอะครับพี่ใส่เยอะครับ
อืมอืม
แต่ต้องบอกว่านักวิ่งนะครับ 80%เนี่ยมานะครับ vertical force เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้หมดเลย
อ๋อครับ
ไม่ว่าจะวิ่งเกรดหรือว่าอะไรใช่ครับ
ก็คือเยอะแต่ว่าก็ทั่วไปก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับครับ
แต่ว่าก็ไม่ควรใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งเช็คกันดูว่า
อืม
อ๋อ โอเค ที่ lateral force หรือว่าวิ่งแล้วตัวส่ายมันเยอะเนี่ย มันเกิดจากกล้ามเนื้อ
โอเค
ที่มันทำหน้าที่ stabilize ตัวเนี่ย มันทำงานได้ไม่ดี
ครับ
ครับ โอเคครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับ เขาบอกว่าข้างซ้ายอะครับ แรงน้อยกว่าข้างขวา
อืม
ครับผม ส่งแรงได้น้อยกว่าข้างขวานะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าแนวแรงไปด้านหน้าเท่ากัน นะครับ ข้างซ้ายไม่ค่อยถนัดหรือเปล่าครับพี่โด
อ่า
ถนัดขวาหรือเปล่าครับ
ถนัดขวาครับ
โอเคครับ จังหวะแทงสะโพกขึ้นมานะครับ แทงเข่าขึ้นมาเนี่ยพี่มีอาการ imbalance ของ muscle นะครับ คือแทงเข่าไม่เท่ากัน
อ๋ออ๋อ
นะครับผมและเวลาเหยียดไปด้านหลังนะครับเหยียดก็ไม่เท่ากัน อันนี้เดี๋ยวแก้ที่ muscle ได้นะครับ
อืม
ในส่วนของนะครับ frontal ligament นะครับ หรือมุมของข้อเท้าเนี่ยเขาบอกว่าเวลาวิ่งนะครับ ข้อเท้าเปิดออกนิดนึง นะครับ
อืมอืม
ตรงนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ มันทำให้น้ำหนักที่ load อ่ะมัน load ลง ตรงเนี้ยครับ ใช่ เราควรให้มันเป็นแบบ neutral เนาะเวลาวิ่ง โอเคครับ ในส่วนของหัวเข่าครับ หัวเข่าข้างซ้ายโอเคครับผม แต่ข้างขวาเนี่ยเปิดออกนิดนึงครับ varus เปิดออก ใช่ครับ
คำว่า <coughs> คำว่าเปิดนี่หมายถึงเราวิ่งแล้วมันลงออกตรงนี้
ใช่ครับหัวเข่าบิดออก
อ่า
ใช่ครับผม อยากให้พี่จอมดูตรงนี้นิดนึงครับว่าหัวเข่าบิดออกแล้วมันส่งผลต่อการบาดเจ็บยังไงนะครับ
อืม
ข้อต่อของหัวเข่าเป็นข้อต่อแบบบานพับครับพี่ มันทำหน้าที่งอ
อืม
เหยียด ใช่ครับผม เวลาเราไปหมุนเขาอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการทำหน้าที่ผิดข้อต่อของเขา
อืม
มันทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
อ๋อ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเราควรจะแก้เขากลับมาเป็น neutral เหมือนเดิม
ก็คือให้เป็นบานพับตรงๆครับ
ใช่ครับ คือทำงานให้ถูกหน้าที่ของเขาใช่ครับ
ครับ
Joint loading เนี่ยคืออาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ อันนี้เนี่ยอยากให้ดูที่ตรงนี้เลยนะครับ เขาเตือนมาว่านะครับ
ไฟเหลือง
ข้างขวาหมดเลยนะครับ
อืม
เนื่องจากที่มันเป็นข้างขวาครับ เพราะว่า เครื่อง Motion metric อะครับเขาบอกว่าเวลาวิ่งอะครับ ขวาเนี่ยเปิดออก
อืม
ใช่ครับ เขาเลยเตือนมาว่าระวังหน่อยนะ อนาคตอาจจะเจ็บได้นะครับ
อืมจริงๆผมก็เคยเจ็บเข่าขวามา
เนี่ยครับคือข้อดีของ motion
อืมอืม อืม
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาวิ่งแล้วเปิดขวาครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับพี่จอมใช่
อืมอืม
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของอันนี้ เดี๋ยวก็จะไป activate กันข้างนอกนะครับ ไปหา muscle ที่มัน imbalance
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตยืนนิดนึงเดี๋ยวเช็คให้
ก็ตอนวิ่งมึงอาจจะแบบเหนื่อยแล้วมึงลั่นแต่กูไม่ได้ลั่นนะกูตั้งใจกู
ยืนปกตินะครับพยายามเกร็งใน
กูไม่อยากเก่ง
lower back ด้วยนะ ขออนุญาตดันตัวเองนะครับ
มันใช้ core muscle เลย
3 2 1เกร็งหน้า โอเคครับ
ก็ทุกวัน ทุกวันนี้กูนี่เลยนะกูเล่น core muscle เยอะกว่า มันใช้
3 2 1
ก็ถ้าเป็นฟอร์มนี้มัน
ใช่ครับ 3 2 1
อืม โอเคโอเค
นิ่งๆครับ
แต่เมื่อกี้โดยรวมอ่ะ economic มันดีขึ้นมันน่าจะเหนื่อยน้อยลงเนาะ
มันดีขึ้น ใช่ครับ
อืม
โอเคครับจะบอกว่าพวกลักษณะแปลกๆอะครับ
อืม
มันค่อนข้างรู้ได้ยากครับพี่จอม
อืม
ผมยกตัวอย่างนี้ครับคนบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเวลาวิ่งแล้วหัวเข่าเปิดออกจนกระทั่งเขาเจ็บหัวเข่าแล้วมาเช็คกับกายภาพถึงจะรู้ว่าอ๋อเวลาเราวิ่งอ่ะเราเปิดหัวเข่าใช่ครับแต่เครื่อง
ถึงจะรู้ อืม เปิดมานี่เอง
Motion metric เนี่ยมันดีอย่างนี้ครับพี่จอม
อืมอืม
คือเขาอะครับสามารถ วัด analysis ของเราเวลาวิ่งได้นะครับเพื่อวิเคราะห์การบาดเจ็บในอนาคต
อืม อืม
พี่ตรงเนี้ยครับคือค่าเก่าครับพี่
อืมอืม
โอเคครับ ค่า economy เนี่ยที่เรารู้กันอยู่แล้วเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ายิ่งมันน้อยเนี่ยยิ่งเราประหยัดพลังงานในตัวมากขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ครับพี่จอมอะแต่ก่อนใช้ 2.92 ในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวครับตอนนี้กลับมาใช้เพียงแค่ 2.85 นะครับซึ่งค่าตรงนี้ดีขึ้นครับผม
อืมอืม
ค่า elastic exchange นะครับที่บอกว่าร่างกายยิงแรงมา 100%ปุ้ง เราไปใช้ในสัดส่วนที่สูงมากเท่าไหร่มันก็จะได้เปรียบใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยกลับมาใช้ในสัดส่วนที่มากขึ้นครับเป็น 31% นะครับจากการ
อืม
activate หรือว่า เพิ่มความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเมื่อกี้มานะครับ ตอนนี้เนี่ย ความแต่ก่อนนะครับพี่จอมมันจะมีความเป็น constant glider constant glider คือถีบแล้วตัวไม่ไป
อืม
ใช่ครับถีบแล้วตัวลอยแต่ไม่ไป
อืม
ตอนนี้ครับตัวพุ่งแล้วครับ
อืม
ว่าตอนนี้กลายเป็นสาย quick stepper นะครับหรือสายรอบขาสูงและที่เพิ่มขึ้นมาครับคือสาย eco sprinter นะครับความประหยัดพลังงานที่แล้วจากเมื่อกี้เป็น 10%ตอนนี้กลายเป็น 12%นะครับ
อืมอืม
มีความประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ ร่างกายนำไปใช้ในการวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ ใช้พลังงานในการวิ่งน้อยลง
อืมอ่าฮะ
ซึ่งสาย Quick Stepper หรือสายรอบขาสูงนะครับ มันมีความแบบว่าความดีของเขาอะครับ หรือว่าที่มันเด่นๆของเขาคือแรงข้อดีคือแรงกระแทกต่ำครับพี่จอม
อ๋อ
ใช่ สาย Quick Stepper แต่สิ่งที่แลกมาครับ เวลาเราวิ่งเรามีการส่ายตัวไปด้วย ซึ่งปัญหาของสาย
อืม
Quick Stepper ครับคือเวลาวิ่งแล้วตัวค่อนข้างส่าย
อืมอืม
นะครับ สามอันเนี้ยครับคือเป็นสามสายวิ่งที่เราอยากให้เป็นเลย
อ๋ออ๋อ
นะครับ เป็นสายของแบบว่าพวก train อะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
ใช่ ส่วนสามสายเนี่ยครับคือสิ่งที่เราอยากให้เป็นน้อยที่สุดนะครับ
อ๋ออ๋อ
long strider อาจจะซ้อมไม่ถูกหลักสักหน่อยนะครับ
อืมครับครับ
ซึ่งตรงเนี้ยครับพี่จอมขึ้นมาเป็น quick stepper ครับโอเค
อืม
แต่หลักๆผมดูแค่ตรงเนี้ยครับ คือถีบแล้วตัวไปเลยนะพี่ ก็โอเคแล้วใช่ครับ
อืมอืมครับ
ตอนเนี้ยครับพี่
ไกด์พารามิเตอร์
ตอนนี้ครับ ค่า cadence นะครับ ค่ารอบขาจากที่พี่จอมวิ่งเป็น 187 ครั้งต่อ 1 นาทีเนี่ย ตอนนี้ลดลงมาเหลือที่ 175 ครั้งแล้ว
อืม
นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับพี่ว่าเมื่อกี้เรากระตุ้นให้ร่างกายเขาอะครับถีบได้แรงขึ้นนะครับ ตรงนี้แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบขามันจะค่อยๆลงมา
อืมอืม
เพราะเนื่องจากเราถีบตัวได้ไกลขึ้นนะครับ
อืม
Contact time นะครับ ระยะเวลาการแช่เท้าเนี่ยดีขึ้นจะเกือบจะอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วครับพี่จอม
อืม
นะครับอ๋อมีสิ่งที่นะครับ มีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนิดนึงครับพี่จอม คือเวลาวิ่งอาจจะไม่ชินลู่เมื่อกี้ผมเห็นแบบว่ามองหน้าจอใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ lean ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้แก้ได้นะครับ
ก็คือถ้ามองไปข้างหน้าเมื่อกี้ถ้ามองไปข้างหน้ามากกว่านี้มันจะก็ปรับเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับพี่จอม แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนว่าอาจจะไม่ค่อยชินลู่อาจจะมองเครื่องไว้เนาะ
อ่าอ่าก็เลยมองเครื่องอืม
ใช่ครับผม ตรงนี้ overstride นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
อยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะครับ มาดูในส่วนตรงนี้นะครับพี่จอม vertical displacement นะครับ
อืม
ร่างกายส่งตัวไปด้านหน้าเนี่ยได้ดีขึ้นได้แรงขึ้นนะครับผม
อืม
นะครับ braking force โอเค เท่าเดิมครับพี่ น้อยลงมานิดนึงครับ จาก 0.27 เป็น 0.03 นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ ของเก่าก็ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
Vertical force นะครับ ร่างกายส่งแรงพุ่งขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ ขึ้นมานะครับจาก 1.97 เป็น 2.11 เลยนะครับ
อืม
Lateral force ที่วิ่งแล้วตัวส่ายครับ ลงนะครับ ลงมานิดนึงครับผม
อืม
ลงเป็นจาก 0.47 นะครับ เป็น 0.045 นะครับ โอเค ส่วนใหญ่รวมๆแล้วอะครับ ภาพรวมแล้ววิ่งดีขึ้นนะครับพอสมควร
อืม
อย่างที่ผมบอกครับ พอเราเริ่มวิ่งดีขึ้น เรามีกล้ามเนื้อที่มันแข็งแรงและส่งตัวได้ดีขึ้นนะครับ พวกนี้ครับมันจะลดลงมา และร่างกายนำแรงไปใช้ในสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับดูครับผม แต่ว่าเข่าขวาครับยังเปิดอยู่นิดนึง
อืม
กลับเข้ามาแล้วแต่ว่ายังเปิดอยู่นิดนึงครับพี่จอม
อืม
ตรงนี้เนี่ยอาจต้องใช้เวลาแก้
ครับ
ขอเสริมนิดนึงครับพี่จอม พี่จอมเนี่ยเป็นคนที่ตรงเนี้ยครับ ตึงมาก
อ๋อ
คือจริงๆครับควรจะได้ 90 องศานะครับ
อ๋อที่ว่าตอนที่เรายกเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่ผม test เมื่อกี้ใช่ตึงมากจริง
อ๋ออ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเลย 45 มานิดนึงใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาแก้ แต่ไม่ต้องห่วงครับเอ็กซ์ไซส์พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบว่าให้เป็นแบบว่า การบ้านกลับไป
โอเค
จะอาจเป็นคลิปเป็นอะไร
ครับครับอ๋ออ๋อ
นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยครับการเดี๋ยวผมจะให้ค่ากลับไปแล้วพอเราเริ่ม work out ขึ้นเรื่อยๆครับสักประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ต้องบอกว่าลักษณะแปลกๆพวกนี้ที่ร่างกายกระทำมาในเวลาเราวิ่งครับ มันมาจากการที่เกิดการตึงรั้งของกล้ามเนื้อที่มากเกินไปจนทำให้แบบว่าเวลาเคลื่อนที่ครับเขาต้องเคลื่อนไหวชดเชยด้วยการบิดตัวหรือว่าเอี้ยวหรือว่าเปิดเข่าออกเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรง
อืมฮึ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราหาได้แล้วพี่ใช่เดี๋ยวเราให้เป็น
โอเค
workout กลับไปนะครับ
การที่ถีบเท่ากันเนี่ยเพราะว่าเราทำ workout เมื่อกี้นี้
ด้วยครับเสริมพี่จอมนิดนึงครับว่า
อืม
ไอ้ที่เห็นค่ามันดีขึ้นนะครับ
อืม
มันเป็นชั่วคราวแต่ถ้าเราอยากให้เขาดีขึ้นเรื่อยๆครับเราต้องมี
ใช่ใช่
workout ที่เหมาะสมสำหรับเขา360เลยเหรอพี่จอม
ใช่ใช่ ครับ
เฮ้ยดีอะ จริงเหรอพี่จอม
ช่วยเลย